เบส รักษวนี หรือที่หลายๆคนรู้จักกันดียูทูบเบอร์ชื่อดังเบส คำสิงห์นะคะ ก็ได้ควงคู่คุณพ่อสมรักคำสิงห์มาเปิดใจในรายการ Woody Interview ถึงมรสุมดราม่าที่เกิดขึ้น ลั่นเป็นช่วงชีวิตที่ตกต่ำที่สุด เครียดหนักจนอยากจบชีวิตแต่ดึงสติกลับมาได้ เผยเรื่องหย่าร้างเกิดขึ้นก่อนมีคดีความ เบสหลั่งน้ำตาชีวิตตั้งแต่เกิดมา พ่อแม่ไม่เคยทำให้รู้สึกว่าตนลำบากเลย ซึ่งบางช่วงบางตอนของบทสัมภาษณ์ก็ได้ถามว่าเรื่องคราวที่ผ่านมา สิ่งที่เราได้เรียนรู้จากเหตุการณ์ครั้งนี้คือ คุณพ่อสมรักก็ได้ตอบว่าเราต้องออกมาสู้ความจริง ตอนเกิดข่าวใหม่ๆก็แทบเป็นบ้าเหมือนกัน แทบฆ่าตัวตายไม่อยากอยู่เลย แต่พอไตร่ตรองนึกภาพทบทวนเหตุการณ์ว่าเราผิดตรงไหนประกอบกับชาวบ้านแฟนคลับ เขาก็หาข้อมูลต่างๆมาให้เราเยอะมาก ส่งกำลังใจมาให้เราก็เก็บไปสู้กันในชั้นศาลก็สบายใจขึ้น พิธีกรก็ได้ถามต่ออีกว่าช่วงที่รู้สึกแย่ความคิดที่อยากคิดฆ่าตัวตายเกิดขึ้นจากอะไร คุณพ่อสมรักก็บอกว่าก็เพราะว่ามีข่าวนี่แหละ เพราะว่าจริงๆแล้วชีวิตผมทำงานเพื่อสังคมเยอะนะ พอรู้ว่าโดนแจ้งความเราก็โทรหาตำรวจเลยทันที จะให้ผมไปตอนไหนจะให้ไปปากคำอย่างเดียวเลย เห็นข่าวอีกทีก็ออกหมายจับผมแล้วผิดร้ายแรงนะ ตอนนี้ก็อยู่ในกระบวนการยุติธรรม ด้านพิธีกรก็ถามต่ออีกว่าจากเหตุการณ์ครั้งนี้เบสรู้สึกยังไงกับพ่อ เบสก็ได้บอกว่าอย่างที่ตอบไปในสื่อก็คือสุดท้ายแล้วเราไม่สามารถรู้หรอกว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น ไม่ใช่แค่ตัวเบสนะคะ หมายถึงประชาชนนักข่าวหรือชาวเน็ต เพราะว่าเหตุการณ์นั้นมีแค่พ่อและผู้เสียหายอยู่ด้วยกัน ฉะนั้นก็อยากให้คอมเมนต์เบาๆกันหน่อย เพราะเราไม่รู้ใครผิดใครถูก ใครพูดความจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ สาวเบสก็ยังกล่าวทิ้งท้ายอีกนะคะว่าตนรู้ดีว่าพ่อแม่ตามใจตนทุกอย่างเลย ตั้งแต่เด็กคือไม่เคยทำให้รู้สึกลำบากเลย ทั้งๆที่เขาเป็นหนี้ สาวเบสก็ได้ร้องไห้ออกมานะคะ เราไม่เคยรู้สึกว่าพ่อไม่มีตังค์หรือว่าไม่มีตังค์ส่งบ้าน คือบ้านเขาซื้อตอนที่ได้เหรียญมาแล้ว เขาไม่มีตังค์ส่งบ้าน แล้วหนูอยู่บ้านหลังนั้นโดยที่ไม่รู้เลยว่าบ้านจะโดนยึด เขาไม่ทำให้รู้ นั่นคือทำให้เป็นหนูอย่างทุกวันนี้ ที่พ่อเขาลำบากขนาดไหน แม่ลำบากขนาดไหน ในขณะที่หนูสบายมาก เราก็ขอเป็นกำลังใจให้ครอบครัวคำสิงห์นะคะ สำหรับสมรักคำสิงห์และน้องเบสของเรานะคะ ก็ขอให้ผ่านวิกฤตและเรื่องราวมรสุมนี้ไปให้ได้นะคะ และคุณผู้ฟังล่ะคะ มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องคดีความของคุณสมรัก ก็คอมเมนต์กันมาได้นะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ